นอกจากรดน้ำแล้วเนี่ยนะครับเราก็วิธีการบำรุงดูแลการเก็บวัชพืชนี่ก็สำคัญครับ
ค่ะ
ในการเก็บวัชพืชก็พวกพืชที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นแปลงพวกนี้ เป็นแปลงสลัดแต่ผักบุ้งมาเกิดเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เอาผักบุ้งออก
อ๋อ
อันนี้คือวัชพืช
เราสามารถไปปลูกต่อได้ไหม
<laughs> ไอ้ตัวไหนวัชพืชเหรอฮะ
<laughs> เนี่ย
วัชพืชถ้าเราจะต้องใช้จริงๆก็เก็บได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ใช้ครับ
อืม
ไม่ใช้นะครับไอ้ที่มันมีแมลงเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นข้อดีครับ
เพราะว่ามันไม่มีเคมี
ปลอดสารพิษ
ใช่ใช่ครับคือถ้า เอาผักในตลาดท้องตลาดที่เราเห็นสวยๆบางคนชอบพุ่งใส่เลยแต่ว่า ถ้าไปตรวจเคมีจริงๆแล้วอาจจะเจอก็ได้นะหลักๆแล้วเราก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับเพื่อที่จะปรุงนะครับปรุงดินเพื่อที่จะให้เขามีธาตุอาหารนะครับแล้วก็จะมีความเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์กัน
แล้วตอนเตรียมแปลงนี่ก็คือด้วยความที่เป็นค่ายทหารก็ทหารจอบกันเลยหลายๆคนใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ผมมีตัวช่วยเดี๋ยวพาไปดูตัวช่วยอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน
เฮ้ย ตัวช่วยเป็นอะไรอะคะ
ไปเลยเดี๋ยวไม่บอกต้องไปดูกันเองครับนี่ไง
เป็นยังไงบ้างคะ
รถตีดินช้างน้อยครับ
อื
รุ่นรวยทวีคูณชื่อดีมากเลย
ม
ฮิโนต้า
ฮิ โนต้านี่แหละคือตัวช่วยของพี่ที่ช่วยพี่ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนครับ
ตัวนี้ก็คือเราเอาไปพรวนดินให้ดินมันฟูแล้วเราก็เอาจอบมาโกยให้มันเป็นร่องเองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับตัวนี้เป็นตัวทุ่นแรงได้ดีมากครับเขาจะมีใบที่จะใช้ในการยกแปลงได้อีก
คือมีหลายฟังก์ชันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยากจะทำอะไรครับจะตีแปลงไหมทดลองตีแปลงดูไหม
ได้ค่ะ
เป็นไงครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เครื่องใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างหนูก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
ครับนี่แหละคือตัวช่วยของผมนะครับที่สามารถดำเนินโครงการมาได้ขนาดนี้นะครับก็คือใช้ตัวช่วยพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
มาช่วยในการดำเนินโครงการนะครับ
เรายกร่องเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ยกล่องเสร็จนะครับก็จะมีการแต่งแปลงนะครับแล้วก็ใช้ ปุ๋ยคอกนะครับมาปรุงดินนะครับแล้วก็ตีพรวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใช้ฟางคลุมแล้วก็ สามารถปลูกได้เลยครับตอนนี้แดดร้อนแล้วปะเราเข้าร่มกันดีกว่า
ได้เลย
ไปคุยกันข้างในดีกว่าเชิญครับ
ไปค่ะ
ฮิโนต้า รถพรวนดินช้างน้อยคุ้มสุดเฉพาะวันนี้ ดาวน้อยผ่อนสบายไม่เช็คเครดิต ใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทนานสูงสุด 24 เดือน